หาออก โอ้โอ้สับเอาเลย โอ้ยนี่ พี่น้องเว้ย สับแพะเลย เอาเอาเอา เอาว่านบ่ได้หาหมองนี่พี่น้อง โอ้โอ้นี่อยู่น้ำดินทราย โอ้ย มามาพี่น้องมาสูบหอยน้ำกันนี่ นี่จ้าหน่วยเป็นบ่ใหญ่ดอก อยู่อยู่หม่องนึงหม่องนึงพี่น้องอยู่หลาย อยู่ไปกรอบๆไปละ เห็นบ่พี่น้องจ้า เกี่ยวยาแล้วก็ไปสูบหอยโอ้จ้ะ นี่หน่วยใหญ่พี่น้องโอ้ย โอ้ย โอ้ย เป็นที่ใส่ ใส่ว่ามันนี่พี่น้อง เห็นบ่เบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งไกลๆ อืม เขาจะอยู่จังสี่นี่พี่น้องนี่ดินนี่สี่นี่นี่โศกโศกไว้นี่นี่เอากำเอาบังสิ นี่พี่น้องจะอยู่ในดินทรายนี่ นี่เห็นบ่ อืมเห็นบ่ อยู่ในดินทรายแบบนี้เลยจ้ะนี่ นี่จ้ะคนอยู่มันสิอยู่เป็นกอบมันสิเด้อจ้า มามา มาสู่หอยซอยยาย เออ เออจ้า เก้าก่อนเก้าก่อนพี่น้อง เก้าก่อนถ้าบ่เก้าบ่เห็นหอย เอามือเก้า เก้าขึ้นก็เห็นเพิ่นแบบนี้เลยนี่ โอ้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  นี่พี่น้องเนาะ นี่ก็สามลูก โอ้ย คอยสงสัยว่ามันนี่เอ๊ะว่าเขาท่านได้สูบ ก็เลยมาสูบพี่น้องเอ้ย โอ้ดังนั่นนั่น พี่น้องโอ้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  บาทเดียว โอ้เดียวเดี๋ยวมันก็มันอยู่อยู่เป็นปุ่มมันสิแหละพี่น้องสามหน่วย สี่หน่วยพี่น้อง โอ้ยตาย นี่ก็สอง อันนี้ก็สองหน่วยจ้ะ เทียนนิดหน่อย มันมีหญ้าเขาเอา ไอ้ เกี่ยวถากหญ้าออกนอกจ้ะ นี่จ้า เกี่ยวผักบุ้งแล้วก็มาหาหอยต่อพี่น้อง <laughs> นั่นนี่ มาผู้เดียวเดี๋ยวสายเดียวเดี๋ยวมื้อนี้หมู่บ่ได้มานำ มาสายเดียวจ้า โอ้ย ค่อยๆพี่น้อง ถ้าขูดแห้งๆปุ๊บเปิ้นไปน้ำหญ้าโลดได้เดียน แต่มันอยู่ก็อยู่เป็นหม่องพี่น้อง
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันไล่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยหญ้าหลาย
ยายกรมันก็เมื่อยมาเลยจังไหนไล่หูไล่ตาเด้อพี่น้อง จะได้จำมันไล่จังซี่
โอ้โอ้โอ้น่ะนะรับน่ะ อะไรเนาะอยู่ใส่นอนี่เนาะ ไหน นี่หน่วยใหญ่อยู่นี่พี่น้อง ออกงาออก อยู่ในหินทราย
มันคือเป็นขื่นก่อน
อยู่ได้เห็นหน่วยเดียว ก็อยู่ต้องเทื่อก็อยู่เป็นหมู่ โอ้เพิ่นอยู่เป็นหมู่สิล่ะพี่น้องอยู่ละสามหน่วยสี่หน่วย
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
จ้า
รักนะจุ๊บๆทุกคนนะคะ
มือ